มุมมองการเทรดทองของ IRT Academy ประจำวันพฤหัสแล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานเราให้ย่อ buy นะครับ แต่ว่าโซนย่อ buy ยังลงมาไม่ถึง แต่ไปถึงโซนบนนะครับ หกสิบ กว่าๆนะครับ ตอนดึกๆเลยใครทันเนี่ยยินดีด้วยนะครับ แต่โค้ชกอล์ฟหลับตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วนะครับ ลงมาปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อย จุดนะฮะ ปัจจุบันนี้เราจะสังเกตเห็นว่า time frame ใหญ่ๆเนี่ยเริ่มยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ แสดงว่าวันนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่อไปอีกนะครับ โซนที่จะย่อ buy โซนแรกนะครับ โซนแรกก็คือ สาม สาม สี่ ศูนย์ ครับนะถึง สาม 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 ห้า ครับณโซนโซนนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโซนถ้าจะย่อลงมาครับ สาม สาม สอง ศูนย์ ถึง สาม สาม หนึ่ง หก โซนโซนนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโซนครับ สาม สาม ศูนย์ สอง ถึง สาม สอง เก้า เจ็ดนะโซนโซนนี้เลยเนาะ ส่วนถ้ากราฟจะเด้งขึ้นไปครับ โซนแรกที่จะ sell สั้นเพื่อย่อ buy นั่นก็คือโซน หกสิบเจ็ด ครับถึง เจ็ดสิบสองนะโซนโซนนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโซนครับ สาม สาม แปด แปด ถึง สาม สาม เก้า สาม ครับนะโซนโซนนี้เลย แล้วก็อีกหนึ่งโซนถ้ากราฟมีแรงนะฮะสาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง ถึง สาม สี่ หนึ่ง หกนะโซนโซนนี้เลย เน้นว่าย่อ buy ย่อ buy นะฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้ในเทรดสดนะครับเราก็บวกกำไรกันไปเนี่ยหลายพันเหรียญเลยเนาะใครที่อยากจะอยู่เทรดสดผ่านห้องซูมเนาะเราก็ไม่มี delay แล้วเทรดสดตามได้ทันแล้วถามตอบได้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับทักทายกันเข้ามาได้เลยนะฮะแล้วก็ข้อมูลดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับ พิมพ์คอมเมนต์แล้วก็กดหัวใจ ให้กันด้วยและขอให้ทุกคนพอร์ตฟ้านะครับ